ท่านผู้หนึ่งคือท่านพระจำนงประภัสโรแห่งประจวบคีรีขันธ์ถามมาว่าศาสนาที่มีแหล่งกำเนิดในเอเชียใต้หรืออินเดียนั้นมีศาสนาซิกข์รวมอยู่ด้วยศาสนาซิกข์นี้แบบเดียวกับฮินดูหรือเปล่าและคำว่าสิงห์กับสหิตธารีนั้นมีความหมายอย่างไร ศาสนาซิกข์เนี่ยก็มาจากคำว่าศาสนาที่เป็นลูกศิษย์นั่นเองศิกขะหรือศิกษาหรือศิษยะคำเดียวกันแหละครับ เป็นศาสนาใหม่เพิ่งเกิดมาเราราวสัก สี่ร้อยปีมานี่ สามสี่ร้อยปีมานี่แหละ เราเราไม่ไม่ไม่เกินห้าร้อยปีศาสนานี้นะครับเกิดขึ้นในอินเดียเกิดขึ้นเพื่อต้องการผสมคติธรรมของฮินดูกับอิสลาม ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผู้เป็นต้นลัทธิชื่อว่าคุรุนานักเทศ ศาสดาคุรุนานักเทศ เป็นชาวอินเดียภาคเหนือ คุรุนานักเทศเนี่ย คำขวัญประจำศาสนานี้ที่คุรุนานักเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทคือคำว่าไม่มีฮินดูไม่มีอิสลาม มีแต่พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นองค์แห่งสัจจะ พระผู้เป็นเจ้าในศาสนานี้เรียกว่าอากาลบุรุษ อากาลบุรุษคือบุรุษที่ไม่มีกาล อธิบายไปอธิบายมาก็คือพระพรหมนั่นเอง ถึงแม้จะเรียกชื่อเช่นใหม่ความจริงก็มีลักษณะคล้ายๆพรหมในฮินดูนะ ศาสนานี้เกิดขึ้นในสมัยที่ศาสนาอิสลามเข้ามาเป็นใหญ่ในอินเดีย แล้วก็มีการกดขี่พวกฮินดูให้เปลี่ยนศาสนาคุรุนานักเทศจึงต้องการจะสมานสามัคคีระหว่างศาสนิกชนสองศาสนานี้ ได้ตั้งศาสนา ลัทธินี้ขึ้นมา ผลก็คือว่า มีลูกศิษย์ทั้งที่เป็นฮินดูทั้งที่เป็นอิสลาม แต่ว่าผลแห่งการรวมสองศาสนา แทนที่จะ ประสานสามัคคีสำเร็จกลับกลายเป็นว่าได้เกิดศาสนาใหม่อีกศาสนาหนึ่งคือศาสนาที่สามเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการรวมศาสนาก็ดีการรวมนิกายก็ดี ไม่มีทางสำเร็จได้ในโลกยิ่งรวมไปจะยิ่งแตกแยกกลายเป็นนิกายที่สามนี่เป็นศาสนาที่สามขึ้นมานี่นี่เป็นข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์นะเพราะว่าเรื่องของจิตใจน่ะใครจะมาบังคับกันไม่ได้ ถึงแม้จะรวมกันในระยะแรกมันต้องไปแตกในตอนปลาย ศาสนาซิกข์จึงเป็นศาสนาที่เกิดขึ้น จากฮินดูจากอิสลามเอาคติธรรมทั้งฮินดูทั้งอิสลามเข้ามาผสมผสาน กลายเป็นศาสนาซิกข์แล้วก็ ต่อมาถึงศาสดา องค์หนึ่งชื่อว่าโควินทสิงห์ ซึ่งมีชีวิตในในร่วมรัชสมัยกับพระเจ้าออรังเซบ จักรพรรดิแห่งราชวงศ์โมกุลซึ่งเป็นกษัตริย์อิสลามปกครองนครเดลีในอินเดีย ได้ทำสงครามกับพระเจ้าออรังเซบ โควินทสิงห์เนี่ย ก็เมื่อโควินทสิงห์ตายลง ก็ไม่ได้ตั้งทายาทให้เป็นศาสดาต่อมาต่อมาศาสนาซิกข์สายจากโควินทสิงห์ก็ถือว่าต่อจากโควินทสิงห์แล้วไม่มีศาสดาอีกแล้วถือเอาพระธรรมคัมภีร์เรียกว่าอาทิครัน ในศาสนาเป็นศาสดาทำนองเดียวกับพุทธศาสนาถือเอาพระไตรปิฎกเป็นศาสดาเอาธรรมวินัยนี่เป็นเอาปาพจน์เนี่ยเป็นศาสดา ศาสนาซิกข์ก็เอาคัมภีร์อธิครันเป็นศาสดา แต่ว่า ยังมีสิกข์อีกพวกหนึ่งในแยกนิกายออกมาอีก เป็นนิกายที่สองเรียกว่านิกาย นามธารีนิกายนี้นะถือว่ายังมีศาสดาที่สืบเชื้อมาจากโควินทสิงห์ ไม่ขาดสายแม้กระทั่งปัจจุบันยังมีศาสดาอยู่ สิกข์จึงมีนิกายใหญ่ๆสองนิกาย คือเราสังเกตนะจะเป็นสาวกในนิกายไหนนิกายที่โพกผ้าแล้วมีแหวกกลาง แหวกกลางโพกผ้าสีต่างๆและแหวกกลาง นิกายนี้เป็นนิกายที่ถือว่า ถือเอาคัมภีร์อธิครันเป็นศาสดาถือเอาศาสดาโควินทสิงห์เป็นคนสุดท้าย ส่วนแขกที่โพกผ้าขาวไม่แหวกกลางโพกเลยเป็นวงกลม ใช้ผ้าขาวล้วนโพกไม่ไม่ใช้ผ้าสีโพก แล้วก็ไม่แหวกกลางด้วยแขกพวกนี้ยังเป็นพวกศิษย์นิกายนามธารีถือว่ายังมีศาสดาที่สืบมาจากโควินทสิงห์กระทั่งถึงปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตอยู่ มาเมืองไทยบ่อยๆศาสดาพวกนี้มาบ่อยๆศูนย์กลางของศาสนาซิกข์เนี่ยอยู่ที่เมืองอมฤตสาหรือเมืองสาอมฤตในปัญจาบอินเดียภาคเหนือติดกับชายแดนประเทศปากีสถาน นี่ มีโบสถ์ทองคำสวยงามมีสระศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์กลางของศาสนาซิกข์อยู่ที่นั่น คำว่าสิงห์กับสิกข์เนี่ยไอ้สิงห์เนี่ยต่างต่างจากคำว่าสิกข์ครับ เพราะสิกข์เนี่ยแปลว่าลูกศิษย์โดยความหมาย คำว่าสิงห์ในที่นี้น่ะเป็นคำที่ท่านศาสดาโควินทสิงห์น่ะ ประดิษฐานขึ้นเพื่อที่จะปลุกใจให้บรรดาชาวสิกข์จับดาบสู้กับพวกอิสลาม ที่มาทำลาย พวกศาสนาซิกข์เขา เพราะฉะนั้นพวกที่ลงท้ายว่าสิงห์สิงห์สิงห์เรารู้แล้วพวกนี้เป็นพวกสิกข์ เนี่ยพวกสิงห์สิงห์เนี่ยลงท้ายส่วนคำว่าสหิชธารีนั่นน่ะเป็นคำความหมายของศาสนาซิกข์เหมือนกัน ในทำนองศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ทำรงไว้ซึ่งศาสนาซิกข์ เนี่ยความหมายในข้อนี้มีอยู่อย่างนี้นะฮะ